ขอบคุณนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เดี๋ยวก่อนที่ละคน
จ้างนะคะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไกลไกลถ่ายเราด้วย ถ่ายเราด้วยนะ
เขานับไปแล้วนะ
คุณหรือเปล่า
แม่เขานับไปแล้วสิบคน คนละวันเหรอ
โอ้โหตัวหอมมาก
เลยอ่ะ
โอ้โห
ใจเย็นๆเนาะ
อ่ะทีละคนนะทีละคนนะเสร็จยังเสร็จยังเสร็จยัง
ตัวเตี้ยๆอยู่
ถ่ายพี่ปะน่ะ ไม่ถ่ายอีก
เอาลืม พี่ไก่ไม่ได้กด โอเค
ใครใครนะไม่ได้หอมแก้มนะเดี๋ยวหอมให้ดูนะ
ไม่ต้อง
พี่หอมนะ
อย่า
นี่ไม่ห่วงไม่ห่วง
เฮ้ย ตัวเท่าที่เลยอ่ะ
ตัวเท่าไหร่ตัวเท่าไหร่
มีรังสีรัศมีส่งมาถึงเรา
ไปเข้าไปใครจะเข้าไป
ฉันไม่ได้ห่วงเธอนะฉันห่วงพี่เวียง
โอ้โหอบตไม่ต่ำนี่
เอ้า แสงไฟไม่ได้
เอาใหม่เอาใหม่แม่แม่แสงไฟไม่ได้เอาใหม่
ถ่ายปะน่ะตะกี้เนี้ย เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายแล้วเหรอ
ใช่
เอา
ทำไมอ่ะเป็นยังไง
ไม่ตอนที่จริงเขาถ่ายเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายใหม่เดี๋ยวถ่ายใหม่
เอาเอาถ่ายครับใครถ่าย
ไม่ถ่ายแล้ว
อ๋อทำไมอ่ะ
กอดเยอะแล้ว
เอายังอ่ะ
ก่อนนานแล้วนะ
นี่ไงถ่ายหรือยัง
เฮ้ย